สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
กินข้าวแลง
วันนี้มาในเมนู อันนึ่งปลาช่อนใหญ่เด้อค่ะ ได้มาจากยายเล่อีสานสะออนดีนะคะ ได้มาจากเพื่อนน้องเนาะค่ะ เพิ่นให้มาหลายโต
ที่เด็ด
อันนี้ที่เด็ดก็คือ
บักเขือ
ป่นบักเขือ โอ๊ย ป่นกบใส่บักเขือเนาะ คือว่าซุปค่ะ บักเขือจากสวนสดๆ ใส่กบที่เราหามาได้ แล้วก็อันนี้ก็คืออันตำแจ่วนะคะ พี่น้อง แจ่วผักในสวนเฮานี่แหละค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง แลงนี้
แซ่บ
แซ่บค่ะ
แซ่บ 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 แซ่บ
หอมปลาทูเค็ม
หอมปลาทูเค็ม
หอมปลาทูเค็ม หอมปลาร้า หอมไอ้นี่ ผักกาดของเรากรอบค่ะพี่น้อง
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะเลย ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งที่เฮานึ่งแจ่วเนาะ นึ่งอันกวางตุ้งจากสวนคือกันค่ะ
มีแต่ของจากสวนเหรอครับ
ผักจากสวนสดๆร้อนๆ
เขาก็ให้
คำใหญ่ๆ
มันบ่ดอกงานเลยเนาะ
บ่
แบบ
มันตรงอันนี้
แบบพักเนาะ
น้องมิวสิก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้น้ำปลาหน่อยนะคะ
แซ่บเนาะ คนใส่แกงก็แซ่บคือเก่า
ให้น้ำปลาหน่อย
ผักเขาก็กรอบกรอบ ป้าขออนุญาตใส่มือเลยค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาแบบ
ก็ใส่มือ <laughs> ตีนเล่นแล้ว
มิวสิก โอ้โห สุดยอดเลยนะ
แล้วพี่น้องชีวิตลูกน้อย กินข้าวก็ต้องอยู่นำ
วิถีพ่อลูกอ่อนค่ะ หามาก็ต้องเฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้อง กบของเฮาเฮ็ดกินทุกมื้อค่ะบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่ามื้อใดมีเวลาแหน่เฮาก็ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
บักเขือกับหน่วยใหญ่ครับ
แบบ
กินคำใหญ่ๆยังแซ่บครับนี่ป่น
แม่น
คำน้อยบ่แซ่บ
บักเขือกับ หน่วยนั้นน่ะเนาะ อันนี้เก็บสองต้นค่ะได้ป่นหน่วยแรกเขาก็สิบ่ค่อยดกปานใดค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ถ้ารอเบิ่งสูตรสองสูตรสองนี่สิดกแฮง ผักกาดกะหล่ำปีเฮาก็เริ่มไอ้นี่แล้วเนาะผักกาดนี่หมดราคารอบแรก สุดแรกนี่หมดไปแล้ว เหลือสูตรสองแต่ว่า อันตอนต่อไปนี่คือสิเป็น
ลำดอก
กะหล่ำปีกับกะหล่ำดอกค่ะพี่น้อง ไม่หยังครูบา
อ่ะนั่งข้างล่างก็ได้ อ่ะ
สูตรสองนี่สิเป็นกะหล่ำปีกับกะหล่ำดอก
อาจารย์ไหนไม่กินนะเดี๋ยว
เดี๋ยวกสิพาพี่น้องไปขายคือเก่าแหละค่ะ
ว้ายทั้งปีก็เหงื่อแตกเลยเอาหัวเลยพี่น้องมัน
ลุย ดูซิกันเล่นอยู่นี่แหละ กินข้าวนำค่ะ
ก็นี่ ลูกน้องเปิดเครื่องเสียงด้วยครับ ลูกน้องคนเฝ้าเครื่องครับ
คนเฝ้าเครื่องค่ะบ่าวเอ็มนั่นแหละพี่น้องก็เคยเห็นอยู่
บ่าวเอ็ม เคยเห็น
คัน FC ประจำสิหูจักอยู่ค่ะ
แม่น ไปหาเห็ดบางเทื่อเนาะ
ไปหาเห็ดกับไปนอนเว้นไปหาเห็ดกับแก้ปอก
แม่น
หาเห็ดกับประมาณ
บ่ฮู้ฮอดเห็ด
บ่เคยหาให้เทื่อ
ก็อยู่ นำกันมาโดนแล้วเนาะค่ะหลายปี
แม่น
แต่ว่ามีบางโอกาสน้องก็สิได้มานั่งกินข้าวกินน้ำนำกันค่ะมื้อนี้มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ยาวๆเลย
โอ้ยกะเสียว
พอกมึงอยู่พอกมึงอยู่
ครูบา เสียวครูบาสิตกเตียง
ป่น แจ่ว
นะ
ป่น
หนาวเสียแล้วเนาะป่นกบใส่บักเขือ นี่แหละสุดยอด
ไผเฮ็ด
แซ่บดี
น่าสิพาไปหากบหื้อเหรอวะ
บ่ค่อยว่าง
นอนเว้น
อากาศก็บ่ย่างหวาน ต้องสุกอากาศหนึ่งใส่
หนึ่งใส่ปลา
แซ่บ
เกี่ยวกับบักพริกอันนี้
ตำแจ่ว
ตอนเจียวไปเด็ก
ตำแจ่วตำแจ่ว
แม่น
แซ่บนัว
อืม เด้อ แต่ว่า ตั้งเหนือของยินเด้อ
อะไรนะก็ถึงจะอยู่
มาเหรอมาเหรออยู่ เอาหน่อย
พี่น้องต่างคนก็ต่างอิ่ม หายไปทีละคนแล้วแต่ก็ไกลสิเมิดละค่ะนี่ ว่าสุวิทย์เอาหัวเหลือแต่หางละเด้อบัดนี้พี่น้อง ต่อ
ดูหัว
แซ่บบ่แซนด์วิช ฮะ ซ้อน
ผักชีก็อ่อนพอดี แจ่ว อู้ หอม
ตำแจ่วก็หมด ตำป่นก็หมด เกลือหมดหรอก
ใส่มือเลยเด้อบัดนี้
มือเลย นึ่งปลาแล้วเนาะ
ผักกาด
แซ่บ หวานบ่
ขาวอยู่ แน่น
เนื้อของเขาเลยทุกสิ่งอย่างแซ่บเลย
แม่น
ต้องหนูจะจับอยู่ หาเวลาก่อน สุกี้กบคือสิตะลง
เว้ย
นี่เป็นยังไง กระดูกมันหลายโพดบ่ รู้แต่มีคุยปน
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ลูก
ไปเบิ่งอีเมื่อเสาร์เด้อ
เอามาวิดผักกาด
ปลอดสารเด้อ หวาน
หวานกรอบอร่อย คันห่อ กินห่อแซ่บ กินเมี่ยงเนาะ
ห่อเมี่ยง
กินเมี่ยง
ผักกาดขาว
ที่แรกปลาค่อใหญ่ว่าสิเอาอันนี้เด้พี่น้อง ว่าสิเอาเผา หากบ่าวสวิตว่าอยากกินแบบนึ่งแจ่วผัก แจ่วอันนี้ก็เลยเอามานึ่งค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า
มันไม่กินผักกาดเลย เนาะ
กรอบหวานค่ะ
หวาน
อร่อย บ่มีกลิ่นผักกาดแล้ว
มันบ่มีกลิ่น รู้สึกว่ากินผักนะ
อร่อย
คือมันแบบ
ปลูกเองกินเอง แซ่บเวอร์ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่มากินป่นกบใส่บักเขือ แล้วก็
แม่น
นึ่งปลาแซ่บๆ ตำแจ่ว แจ่วผักในสวนนำกันค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อค่ะพี่น้อง
เอา สู้
ไปละค่ะ มาแซ่บๆ นำกันต่อไป
ไอ้เมิด
<laughs> สู้จนอันนี้ล่ะ
ได้ เอาโค้กสองขวดครับ
ฮะ
โค้กขวดใหญ่
โค้กขวดใหญ่สอง
ขวดเท่าไหร่